กลับเข้าสู่ช่วงที่ 4 ของรายการนะคะ และนี่คือช่วงของ B-ON THE GO ค่ะ เป็นช่วงที่เราเนี่ยนะคะจะพาคุณผู้ชมไปซอกแซกทำกิจกรรมที่อินเทรนด์กันค่ะพี่เบค
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะพาไปกินดีกว่า ไหนๆเราก็เชฟฟางแล้วเรากินนิดนึงแต่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยนะคะคุณผู้ชมแทรกตัวอยู่กลางถนนสาทรได้ยังไงก็ไม่รู้แต่พอเข้าไปในร้านบรรยากาศเงียบสงบสบายใจมาก
ชอบ ชอบ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชื่อร้านเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยว่ามันคืออะไร แต่ร้านอาหารไทยร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เป็นแบบ fusion food ก็คือทำอาหารไทย
อืม
keep รสจัดจ้านเอาไว้ แต่ว่า looking อาจจะแบบทันสมัยให้มันดูดีตื่นเต้นไปแล้วเหมือนกับเสพ
หน้าตา สวย
art ก่อนแล้วค่อยกินข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ
โอ้ชอบเลย
ชื่อร้านเขาใช้ชื่อแปลกๆอยู่เหมือนกันค่ะว่า
ค่ะ
Amateurs นะคะ
อืม
ซึ่งก็ อาจจะเรียกยากไปไหมบางคนก็เรียก amontre แล้วแต่
แล้วแต่
นะคะ แต่เอาเป็นว่าไปให้ถูกร้านกันแล้วกัน แล้วก็ได้ข่าวว่าอร่อยแล้วก็แซ่บมาก
<laughs> อยากดูแล้วค่ะว่าจะหันจะน่าทานขนาดไหน
ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องแต่งกายบุรุษมิเชลคลายออม อินเทรนด์ทันสมัยในแบบของคุณ อารมณ์ดีไปทุกวันกับเสื้อผ้าสบายๆ จากเครื่องแต่งกายสตรีเซนต์แอนดรูส์ เครื่องแต่งกายสตรีเบสิกเดอนูโวสไตล์ของเราไม่เคยมีคำว่าธรรมดา เครื่องหนังสตรี L คุณคือ L L คือคุณ
สวัสดีครับ ผมพอนะครับ พรพจน์แก่นเพชรนะครับ เจ้าของร้านอาหาร amontre ครับครับผม คือตรงนี้เนี่ยเราเริ่มมาเกือบจะ 5 ปีแล้ว ก็คือพูดง่ายว่าเราทำตรงนี้เนี่ยเพราะจุดประสงค์เพราะว่าเราเห็นว่าร้านอาหารสไตล์แบบ contemporary comfort dining เนี่ย มันค่อนข้างจะแบบมีน้อยในย่านสาทรส่วนมากจะมีแบบพวก fine dining มากกว่า แล้วเสร็จแล้วก็มีพวกแบบว่าอาหารไทยแบบง่ายๆนะครับแถวๆนี้ เลยเราจะพยายามจะหาจุดทางที่แบบว่าตรงกลาง ให้สำหรับคนที่แบบมาแบบเก๋ๆมาคุยมาสังสรรค์แล้วมา hang out ที่นี่ครับ amontre เป็นที่จุด ที่คนที่ครับก็ที่ไงที่ชอบมาหลังจากเลิกงาน amontre เนี่ยจริงๆเป็นภาษาสันสกฤตแล้วมารวมกันอมรก็คือเทวดานะครับ แล้วเทรเนี่ยแปลว่า 3นะครับเป็นภาษากรีกด้วย แล้วเทรเนี่ยเป็นภาษาพูดง่ายว่า เทรก็คือเป็นอะไรที่ everlasting ที่คือพูดง่ายว่าอยู่ได้ไปตลอดนะครับ ก็คืออมรเทวดา เทร3ก็คือผม ลูกค้ากับพนักงาน เราทำงานกันเป็นทีม ก็คือพูดง่ายว่าทางคุณมาเนี่ย จะแบบจะ happy กับทางบริการของที่นี่ แล้วกับ ambient ของที่นี่ด้วย แล้วก็มีเทวดามาดูแลตลอด <laughs> ที่นี่นะครับก็คือ ambient ที่นี่คือ modern contemporary ใช่ไหมครับ แล้วคือตัวอาหารเนี่ยก็คือ contemporary casual dining นะครับ ก็คือเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะแบบออกฟิวชั่นนิดนึง แต่ไม่ถึงแบบว่าเยอะเกินไป ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึก เพราะผมอยู่ในทางด้าน broking นะครับ มันเป็น field ทางด้าน service อยู่แล้ว และตรงนี้เนี่ยร้านอาหารก็คือ service ผมเป็นคนชอบดูแล นะครับ ดูแล คน ดูแล ลูกค้านะครับ แต่ละคนก็แต่ละแบบ มันเป็นพูดง่ายว่าเป็นอะไรที่แบบรู้สึกเป็นท้าทายอย่างหนึ่งในชีวิตนะครับ แล้วอาหารเนี่ยคือทุกคนต้องกินอยู่แล้วต้องใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วอะไรที่เป็นรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกคือที่ว่าเห็นทุกคนกลับมาบ่อยๆ แล้วเขา happy เขากลับไปเขายิ้ม แล้วสมัยนี้มี Facebook มี Instagram มันก็มี feedback เร็ว แล้วผมก็ได้ comment ตรงนี้ค่อนข้างดีพอสมควรก็ happy กับมัน ครับคือร้านเราเนี่ยค่อนข้างจะแบบ very close nature คืออย่างเช่นแบบพนักงานจะจำลูกค้าได้ แล้วจำว่าลูกค้าเนี่ยชอบทานอะไร เอาแบบไหนไวน์แบบไหน แล้วโต๊ะไหนด้วยนะครับ แล้วหนึ่งคือร้านเราเนี่ยค่อนข้างจะแบบ relax very chill very mellow เพลงก็ค่อนข้างจะแบบ chill out นิดนึงนะครับ ไม่เสียงดังเกินไป แล้วมีหลายโซนที่เราให้เราเลือก คือถ้าอยากจะแบบว่าสนุกสนานข้างนอก อากาศดี มีลมผ่านตลอด มันก็รู้สึก feel ที่แบบ relax นะครับ แล้วสองคือที่ว่าเป็น ร้านอาหารที่ค่อนข้างจะแบบ สบายๆคุยกับเพื่อน มาเดทสบายตรงนี้ครับ
bfash.tv